สวัสดีค่ะ พบกับเมนูอาหารง่ายๆกับ YouTube Channel ช่อง Fit Food แล้วก็ส้มโอนะคะ เมนูวันนี้เราจะมาทำของว่างทานอร่อยค่ะ เมนูมันทอดค่ะ ขนมไทยพื้นบ้านนะคะ ที่เห็นวางขายคู่กันอยู่บ่อยๆเลยค่ะ กับกล้วยทอดนะคะ โดยสูตรแป้งนะคะ เราอาจจะใช้เป็นแป้งทอดกรอบก็ได้ค่ะ แต่วันนี้เราจะใช้เป็นแป้งข้าวเจ้านะคะ บวกกับแป้งสาลีค่ะ แล้วก็ใส่มะพร้าวขาวขูดด้วยนะคะ ผงฟูน้ำตาลแล้วก็เกลืออีกนิดหน่อยค่ะ ที่สำคัญจะใส่น้ำปูนใสด้วยค่ะ ก็จะช่วยให้ขนมกรอบนานทานอร่อยค่ะ ได้เป็นขนมมันทอดกรอบนอกนุ่มใน เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นที่การผสมแป้งกันก่อนนะคะ ไปลงมือทำกันเลยค่ะ